สวัสดีครับวันนี้น้องโอโมจะมาอ่านอะไรคะ
ดี สระเอาครับ
สระเอาเริ่มเลยค่ะ
ส ระเอาเอาตอเอาเตาขอเอาเขาสอเอาเสากอเอาเกาขอเอาเขางอเอาเงา
พยัญชนะอะไรลูก
สอสิ่ง
ชอชิงชอ
ชอสิ่งสอ
สระอะไรคะ
สระเอา
ชอ
สอเอาเสาดอเอาเดาตอเอาเตา ถอเอาเถาทอเอาเทานอเอาเนาบอเอาเบา มอเอาเมาลอเอาเลา สอสอเอาเสา หอเอาเหา อเอาเอา
อ้าวเก่งมากครับขอบคุณครับก่อนลูก
ครับ